มหากุศล มหาบารมี มหาบารมีกับสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ โบราณสถานกู่ช้างกู่ม้าลำพูน กับมหากุศลสองครูบาสร้างมหาบารมี ท่านประธาน มูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างครับ งานนี้เป็นงานมหาบารมีที่ยิ่งใหญ่ ได้รับเมตตาที่คุณจากสองครูบาครูบาท่านแรกคือ
ครับ ก็ครูบาท่านอินทรนะครับ
ครับผม
ครูบาอินทรวัดสันพยางหลวงนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็น
ครูบาน้อยครับ
ครูบาน้อยนะครับวัด วัดดอยน้อยนะครับ ศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ครับ ประธานสงฆ์ครั้งนี้
ครับแล้วก็มีได้เมตตาจากเจ้าคุณ
ได้รับเมตตาจาก
จังหวัด
ท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย
ครับ นั่นก็เป็นเมตตา
ครับ กับการสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ พระป่าสามัคคี มหากุศลสองครูบา สมทบทุนเพื่อจัดซื้อที่ดิน และสมทบทุนในการจัดสร้างพระตำหนักทรงเมือง พระนางจามเทวี ประถมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย ท่านประธานครับ
ครับ
เหตุในเรื่องของการที่จะสร้างตำหนักทรงเมืองเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่ประถมกษัตริย์ ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระบารมีครั้งนี้ มีเหตุผลอันใดที่จะบอกกับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมขณะนี้ครับ
ครับก็ สืบเนื่องจากเราได้มาดูแลโบราณสถานแห่งนี้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับผม
ปัจจุบันนะครับแล้วก็ วันนี้เราก็มา ความเจริญก็เข้ามานะครับแล้วสิ่งที่เราจะ สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือที่นี่นะครับเป็นโบราณสถานแล้วก็มีองค์ประกอบที่สมบูรณ์คือ
ครับ
กู่ช้างนะครับกู่ที่สมบูรณ์มากนะครับแล้วก็กู่ม้าแล้วก็กู่ไก่ซึ่งอยู่ใน พื้นที่ใกล้ๆกันนะครับนะครับแล้วก็ เป็นที่กราบไหว้เคารพบูชานะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้วความศักดิ์สิทธิ์ของท่านแต่เพิ่นเราก็จะขาดไปอีกหน่อยหนึ่งก็คือพระแม่
ครับ
ครับพระแม่อนันตยศมหันตยศฤาษี
ครับ ครับ
นะครับที่ว่าจะสร้างเมืองลำพูนแล้วก็พระเสพระเสตัง ครับแล้วมีสนมนะครับทุมบดีเกตบดีนะครับ
ครับ ครับผม
เราก็คิดว่ามีโครงการซื้อที่ดินแล้วเราจะมาสร้างใกล้ๆกันในบริเวณนี้คือจุดประสงค์ว่าถ้าใครมาไหว้กลับมาไหว้พ่อปู่เราก็จะได้หมดเลยนะครับนะฮะครบเป็นวงจรเลยนะครับมาที่นี่ที่เดียวครบหมดเลยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ครับมีทั้งกู่ช้างกู่ม้ากู่ไก่ ครับแล้วก็พระตำหนักทรงเมืองนะครับอย่างที่เรียนนะครับมีพระแม่ เจ้าแล้วมี ฝาแฝดบุตรโอรสฝาแฝดนะครับ อนันยศมหันตยศนะครับแล้วก็พระทุบดีเกตบดี
ครับ ครับ มาร่วมสร้างมหากุศลกับสองครูบา กับ ที่นี่โบราณสถานกู่ช้างกู่ม้ากับการสมทบทุนสร้างพระตำหนักทรงเมืองของพระนางจามเทวีณสถานที่แห่งนี้ผู้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และมีความเชื่อของคนจังหวัดลำพูนและคนทั่วประเทศ หลายท่านมาขอและประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินและธุรกิจท่านครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญทอดผ้าป่ามหากุศลสองครูบาเพื่อจัดซื้อที่ดินและสร้างพระตำหนักทรงเมืองพระนางจามเทวีทอดถวายณโบราณสถานกู่ช้างกู่ม้าลำพูนในวันพฤหัสที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที สามารถที่จะติดต่อร่วมบริจาคได้ที่คุณชวลิตสุริยจันทร์ประธานมูลนิธิโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด เก้า เก้า หก เก้า สี่ หรืออาจารย์วลัยลักษณ์ผลงามเหรัญญิกมูลนิธิโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สอง หรือติดต่อสำนักงานมูลนิธิโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หรือที่จะท่านที่จะโอนเข้าในบัญชีมูลนิธิได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติเลขที่ สี่ สอง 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 สี่ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด สาม ได้ทุกวันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหรือท่านต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมในการที่จะต้นผ้าป่ายินดี กับทุกท่านเลยท่านสามารถมารับต้นผ้าป่าเพื่อนำไปบอกบุญและ ให้กับญาติพี่น้องของท่านนั้นมาร่วมทำบุญครั้งนี้บุญนี้บุญยิ่งใหญ่เป็นมหาบุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะ ร่วมกันสร้างพระตำหนักมาที่นี่มาที่นี่จะได้กราบไหว้ทั้งพระยาช้างผู้กำงาเขียวไหว้สาพระนางจามเทวีและสักการะ พระเสตังคมณีไหว้สาองค์พระนางปทุมวดีพระนางเกศวดีและปู่ฤาษีวาสุเทพปู่ฤาษีสุกทันตะฤาษีปู่ฤาษีพุทธชดินปู่ฤาษีศรีสัชนาลัยและปู่ฤาษีสุพรหมา และ ขุนศึกผู้กล้าทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ที่ คุ้มครองปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้อย่าลืมนะครับเรามาร่วมสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่กับมหากุศลสองครูบาวันที่ ห้า นะครับวันที่ ห้ามกราคม
มกราคม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นศักราชใหม่กับบุญใหญ่กับที่นี่โบราณสถานกู่ช้างกู่ม้าลำพูนครับ
ครับ